สวัสดีครับ สาบเมืองมาแล้วครับ วันนี้เราจะปาน้องชาเขียวเนาะครับ ผมสั่งอะไหล่มาแล้วครับ เป็นฝาถังน้ำมันแต่งเนาะครับ ของนินจา 300 เพิ่งสั่งมาได้ประมาณ 9 ถึง 10 วันแล้วครับ นี่ในกล่องเปิ้นก็จะแถมสติกเกอร์มาหื้อสองอันนะครับ อ่านว่าหยังก็บ่ฮู้เหมือนกั๋น ถ้าใผอ่านเป๋นก็จ้วยแสดงความคิดเห็นหื้อกำเน่อครับ เดี๋ยวเฮามาเริ่มแกะกั๋นเลยเนาะครับ สินค้านี่แพ็คมาอย่างดีเหมือนกั๋นนะครับ มีกั๋นกระแทกด้านในด้านนอก นี่ครับ สินค้านี้มาจากจีนครับ ไชน่าครับ นี่ด้านในก็จะเป๋นแบบนี้นะครับ ผมสั่งสีแดงมาเนาะครับ แกะออกมา งามเหมือนกั๋นนะครับ งานก็ถือว่าเนียนใจ๊ได้เลยครับ ตั๋วล็อกตั๋วหยังล็อกแน่นเหมือนกั๋นนะครับ เอาละครับ เถิงช่วงเวลาติดตั้งของเฮาแล้วนะครับ ผมมาติดตั้งตี้ร้านเอกลักษณ์ก๋านยางเนาะครับ ตี้เวียงป่าเป้า จังหวัดเจียงฮายนี่นะครับ หน้าซอยโรงบาลเวียงป่าเป้านะครับ สังเกตง่ายๆ ก็จะมียางรถโชว์อยู่หน้าร้านนะครับ ถ้าเฮาขึ้นไปตางเหนือก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ถ้าเฮาลงไปตางใต้ก็อยู่ฝั่งขวามือของเฮานะครับ หาง่ายครับ ช่างบริการด้วยใจ๋ครับ ใจ๋ดีอยู่นะครับ วันนี้ผมไปเปลี่ยนเปิ้นก็บ่คิดสตางค์ผมสักบาทเหมือนกั๋นนะครับ ผมก็ไปขอเปิ้นเยียะสองสามอย่างแล้วนะครับ เปิ้นก็หื้อคำแนะนำดีเหมือนกั๋นนะครับ เอาละครับ ต๋อนนี้เฮากำลังเริ่มถอดน็อต น็อตจะมีอยู่หกตั๋วนะครับ แต่น็อตจริงๆ ของมันจะมีแค่สามตั๋วนะครับ ทั้งฝานะครับ ใจ๊แค่สามตั๋ว แต่น็อตตี้เหลือมันจะเป๋นน็อตหลอกนะครับ ผมบ่เข้าใจ๋เหมือนกั๋นว่าเปิ้นจะทำมาหลอกนี่หยังนะครับ ผมก็ก๊านขันออกมาหมดลึงเลยนะครับ เสียเวลาไปเหมือนกั๋นนะครับ พอเวลาเฮาถอดน็อตทั้งสามตั๋วเนี่ยครับ ออกมาแล้ว เฮาก็ต้องเอากุญแจเปิดฝาน้ำมันขึ้นมานะครับ และจะมีน็อตแหมตั๋วนึ่งอยู่ใต้ฝาน้ำมันนะครับ เฮาต้องใจ๊เป๋นเบอร์ไขควงนะครับ ขันออกมา แล้วถึงจะดึงออกมาได้นะครับ พอเฮาฝาเดิมของมันออกแล้วนะครับ เฮาก็เอาฝาแต่งของเฮานะครับ เข้าไป หื้อมันตรงจุดตี้เฮาจะได้ใส่น็อตนะครับ เอาลงไปผมก็เล็งๆ เล็งซ้ายเล็งขวา บิดหน้าบิดหลังอยู่เมินเหมือนกั๋นนะครับ กว่ามันจะลงล็อกนะครับ แล้วก็ใส่น็อตเข้าไปแหมสามตั๋วนะครับ แล้วก็ขันอัดหื้อแน่นเลยได้ครับ พอเวลาเฮาขันอัดทั้งสามตั๋วแน่นครบเรียบร้อยนะครับ มันก็จะเป๋นเซ็ตสมบูรณ์ของเฮา ถึงเวลามาทดลองใจ๊ได้แล้วครับ ใจ๊ก็บ่ง่ายครับ เวลากดก็กดลงไปแล้วก็บิดซ้ายนะครับ เวลาเข้าก็เข้าไปแล้วก็กดแล้วก็บิดขวานะครับ ง่ายมาก เวลาเติมน้ำมันก็บ่ต้องได้ดับเครื่องแล้วนะครับ ต่อไปนี้ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ รถสีเขียวใส่ฝาสีแดงเหียครับ เจ๋งชิบหาย โอเคครับ เจอกั๋น EP ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ